สวัสดีค่ะ Dream เลือกได้ค่ะ เรายังอยู่กันที่หัวข้อเครื่องซักผ้าค่ะ และก็เช่นเคยเรายังอยู่กับพี่แมนค่ะ พี่แมนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมแมนนะครับอรุณพงษ์ทองสุทธินะครับผู้จัดการผลิตภัณฑ์เครื่องซักผ้านะครับบริษัทโตชิบ้าครับ
ค่ะ ตอนนี้เทปที่ผ่านมาดิมรู้จักเครื่องซักผ้าดีแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ดิมอยากซื้อแล้วค่ะ อยากให้พี่แมนช่วยแนะนำดิมหน่อย เอาเริ่มต้นจากการที่ดิมอยากซื้อเครื่องซักผ้าตัวหนึ่งแล้วดิมเป็นผู้หญิงคนเดียวนี่ดิมควรเลือกตัวไหนดีคะ
ก็ต้องถามว่าตอนนี้อาศัยอยู่ที่คอนโดไหมครับ
ตอนนี้อะคะอยู่คอนโดก็ได้ค่ะ
ครับก็ถ้าเป็นคอนโดนะครับก็อาจจะมีเรื่องข้อจำกัดของพื้นที่นะครับคิดว่าเพราะว่าพื้นที่ในการอยู่อาศัยอาจจะไม่ได้กว้างขวางมากเท่ากับบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่อื่นนะครับก็จะแนะนำเป็นเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัตินะครับฝาบนนะครับฝาบนขนาดถ้าอยู่คนเดียวก็อยู่ประมาณสัก7กิโลถึง10กิโลนะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับปกติซักบ่อยไหมครับผ้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ปกติเหรอคะดิมซักอาทิตย์หนึ่งประมาณ2-3ครั้งค่ะ
อ๋อถ้า2-3ครั้งก็จริงๆแล้ว10กิโลก็เพียงพอแล้วนะครับหรือแม้แต่7-8กิโลเองก็
ค่ะ
เหมาะสมนะครับแต่ต้องถามว่ามีการซัก ผ้านวมหรือผ้าปูอะไรบ้างไหมครับหรือว่าเรา
โหผ้านวมผ้าปูก็มีซักอาทิตย์ละครั้งค่ะ
อ๋ออาทิตย์ละครั้งถ้าเกิดเป็นชุดผ้าปูอะไรเงี้ยครับก็พอที่จะซักได้บ้างนะครับถ้าเป็นตัว10กิโลขึ้นไป
10 กิโลค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นผ้านวมเนี่ยอาจจะต้องส่งร้านนะครับอันนั้นเอาอาจจะซักไม่บ่อยนะครับเพราะงั้นไซส์ขนาด10กิโลที่เราซักเป็นประจำก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับฝาบนนะครับแล้วก็อยากแนะนำอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นฝาหน้า
Okay.
ค่ะ
ครับจริงๆฝาหน้าตอนนี้ก็มีเริ่มต้นแต่ไซส์7กิโลเหมือนกันนะครับกิโลก็ใกล้เคียงกันครับ7กิโล8กิโลก็จะเหมาะสำหรับการ อยู่คนเดียวนะครับหรือ2คนนะครับอันนี้ก็จะได้ฟังก์ชันพิเศษของฝาหน้าที่จะช่วยดูแล สุขภาพนะครับเช่นการ ซักที่สะอาดมากขึ้นนะครับมีโปรแกรมหลากหลายมากขึ้นนะครับมีการตั้งค่าอะไรต่างๆที่เหมาะสมแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องฟังก์ชันของตัวที่สามารถต่อ
ค่ะ
Wi-Fi ได้นะครับในกลุ่มฝาหน้าใช่ครับสามารถควบคุมผ่านมือถือได้สะดวกสบายครับ
โอ้ ค่ะ ทีนี้ตอนนี้ดิมอยู่คนเดียวดิมเหงาค่ะ
ครับ
ดิมมีเพื่อนใหม่คนสองคนแล้วดิมย้ายไปอยู่บ้านเดี่ยวแล้วดิมควรเลือกเครื่องซักผ้าแบบไหนดีคะ
ครับ ฮะ จริงๆถ้าสมาชิก 2-3 คนขึ้นไปก็แนะนำเริ่มต้นเป็นที่10กิโล10 กิโลกรัมขึ้นไปสำหรับเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับอัตโนมัติจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเรามีสมาชิกถึง3คนนะครับก็สามารถขยับไปถึง12กิโลนะครับทีนี้มันจะมีปัจจัยอยู่ตรงที่ว่าเราซักปริมาณการซักผ้าของแต่ละคนมันเหมือนเราความถี่มันจะมากขึ้นนะครับพอเรามีสมาชิกถึง3คนจากเดิมเราอยู่คนเดียวเราซักอาทิตย์ละ2ครั้งถ้าเรามี3คนเราอาจจะซักอาทิตย์ละ6ครั้ง
อืม ค่ะ อ๋อใช่
นะฮะทีนี้ มันซักถี่ขึ้นเราอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของเวลาในการซักหรือเปล่าเราซักพร้อมกันในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าถ้าเกิดกรณีแบบนั้นเนี่ยก็คืออยากให้มองไปถึง10กิโลที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับก็คือ10
ค่ะ
12แล้วก็14กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวนี้
โอ้โหเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับ14กิโลกรัมก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับที่เราสามารถที่จะซักผ้าห่มได้นะครับซักผ้าห่มได้ก็คือสามารถที่จะ มีฟังก์ชันมากขึ้นความจุในการซักต่อครั้งมากขึ้นนะครับเพราะงั้นเราอาจจะจากที่ซักบ่อยๆเราอาจจะซักเหลืออาทิตย์ละแค่ครั้งหรือ2ครั้งนะครับต่อคนนะครับก็จะไม่เกิดการเรียกว่าต่อ
แย่งชิงเครื่องซักผ้า
ใช่ครับต้องมาต่อคิวกันซักผ้าฉันสะสมมาฉันขอแค่ครั้งหนึ่งต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะต้องเรียกว่าใครดีใครได้นะคะถ้าอยู่หลายบ้านค่ะทีนี้อยากให้พี่แมนย้อนนิดนึงก็คือเครื่องซักผ้าเขามีความจุตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างนะคะ
ครับ ใช่ครับ จริงๆก็มีตั้งแต่ขนาด7กิโลกรัมนะครับจนถึง10 18 19กิโลกรัมเลยครับ
โอ้โห 18.9ใหญ่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเป็นฝาบนเนี่ยแบบอัตโนมัติเนี่ยกิโลจะมีถึงใหญ่ที่สุดนะครับก็คือ19กิโล20กิโลนะครับ
อ๋อค่ะแล้วทีนี้ถ้าเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่เลยอะครอบครัวสมาชิกประมาณ10กว่าคนเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ดิมควรเลือกเครื่องซักผ้าแบบไหนดีคะ
แนะนำเป็นไซส์ใหญ่เลยครับ
ไซส์ใหญ่เลยค่ะ
ครับสมาชิกตั้งแต่ 4-5 คนขึ้นไปนี่ต้องมองถ้าจะมีเครื่องซักผ้าแค่เครื่องเดียวนะครับก็ <laughs> แนะนำว่าเป็นขนาด 15-16 กิโลขึ้นไปนะครับหรือบางครอบครัวอาจจะมีถึง2เครื่องนะครับก็มีให้เห็นนะครับว่าเครื่องเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับเขาก็
ค่ะ อืม
อาจจะมีเครื่องซักเครื่องนึงเครื่องอบเครื่องนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยหนึ่งคือซักผ้านวมได้นะครับ
ค่ะ
ผ้าห่มผ้าปูมี3ห้องนอน4ห้องนอนใช่ไหมครับสามารถถอดสลับมาซักแบบ
ค่ะ
enjoy กับการซัก นะฮะใช่ครับไม่ต้องรอ1เดือนซักที2เดือนซักทีซักข้างนอกซักที่บ้านมันทุกอาทิตย์เลยก็ยังทำได้นะครับอันนี้ก็เพิ่มความเรียกว่าสะดวกสบายให้กับครอบครัวใหญ่
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วถ้าครอบครัวใหญ่นี่เหมาะกับฝาบนหรือว่าเหมาะกับฝาหน้าคะ
ก็จริงๆถ้าสมาชิกเยอะนะครับความจุในการซักเนี่ยต่อครั้งเนี่ยมันสูงนะครับก็จริงๆก็แนะนำว่ามีฝาบนไว้สัก1เครื่องนะครับที่เป็นขนาดไซส์ 15-16 กิโลขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะสามารถซักผ้าได้ปริมาณมากๆนะครับส่วนถ้า มีทางเลือกอีกที่จะมีมองเครื่องที่2นะครับก็อาจจะมองถ้าเราต้องการ เทคโนโลยีการซักที่มันแบบถนอมผ้าดูแลผ้าเป็นพิเศษก็อยากแนะนำฝาหน้า
ค่ะ
นะครับฝาหน้าก็จะมีตั้งแต่ไซส์10กิโลนะครับที่เป็นขนาดใหญ่ซักผ้านวมได้ก็เหมาะกับครอบครัวใหญ่นะครับมีทางเลือกเรื่องของการซักน้ำร้อนนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับซักด้วยไอน้ำนะครับก็จะถนอมผ้าได้มากกว่าแล้วก็ผ้าก็สะอาดก็แนะนำเป็นฝาหน้าฝาบนนะครับแต่ถ้าเป็นครอบครัวที่มีประสบการณ์การใช้เครื่องซักผ้าแบบ2ถังนะครับ
อืม ค่ะ
ชื่นชอบในการที่จะใช้เวลากับการซักด้วยการย้ายถังผ้าเครื่องซักไปไว้เครื่องปั่น Enjoy ก็แนะนำเป็นฝาบนกับ2ถังก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะต้องใช้คำว่า enjoy ด้วยนะคือเราต้องมีความรู้สึกสนุกกับการทำอย่างนั้นด้วย
ใช่แล้ว2ถังเนี่ยมันมีความจุที่ใหญ่พอๆกับตัวฝาบนเลยนะครับก็คือสามารถตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่ได้
ค่ะ โอเคทีนี้อยากให้พี่แมนแนะนำหน่อยว่าถ้าเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะเท่ากับเรามี2 choice คือซื้อถังไซส์กลางๆ2ถังกับซื้อถังใหญ่เลย1ถังพี่แมนจะแนะนำยังไงคะ
ก็อยากแนะนำว่าให้เป็นเครื่องใหญ่นะครับเนื่องจากว่าไซส์ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะซักผ้าได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าชิ้นเล็กชิ้น ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่หรือแม้แต่ผ้านวมเองนะครับก็จะเพิ่ม
อืม
option ให้กับครอบครัวใหญ่ที่สามารถที่จะซักผ้าได้หลากหลายมากขึ้นถ้าเป็นขนาดกลางเนี่ยก็ในขนาดที่ถ้าเป็นขนาดกลาง2เครื่องเนี่ยก็อาจจะใช้งบประมาณที่มากกว่านะครับแต่ว่าก็ในแง่ของความคุ้มค่าก็ผมมองว่าไซส์ใหญ่ก็จะคุ้มค่ากว่า
อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะก็คือได้เรื่องเทคโนโลยีเข้ามา
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้เราอยากมาคุยเรื่องของถังคู่กันบ้างอยู่ข้างหลังเราค่ะอยากให้พูดถึงข้อดีของเขาหน่อยว่าถังคู่เขาเนี่ยข้อดีของเขามีอะไรบ้างอะคะ
ครับ ครับก็ข้อดีก็คือตัวในเรื่องของการซักเนี่ยก็จะให้แรงซักที่ดีนะครับ
ค่ะ
จะซักผ้าได้ทุกประเภทนะครับไม่ว่าผ้านั้นเราต้องการถนอมมันหรือต้องการเพียงแค่ความสะอาดนะครับก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะปั่นแรงปั่นเบานะครับคือ
ค่ะ
option ในการเลือกใช้เนี่ยไม่จุกจิกนะครับเลือกแค่1หรือ2อย่างซักแรงซักเบานะครับแล้วก็สามารถที่จะมีปุ่ม
อืม
control ไม่กี่ปุ่มเข้าใจง่ายนะครับก็จะเหมาะกับผู้สูงวัยนะครับแล้วก็คนครอบครัวขนาดกลางขนาดใหญ่ต่างจังหวัดที่คุ้นชินกับการใช้งานแบบนี้นะครับก็ไม่ซับซ้อนนะครับว่า
อืม
เทคโนโลยีไม่ได้ซับซ้อนมากก็จะไม่ต้องทำอะไรหลายขั้นตอนนะครับคู่มือก็ใช้งานง่ายนะครับ
ค่ะ เป็นระบบ manual นะคะใช้งานง่ายค่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ข้อดีก็คือสำหรับคนที่อยู่บ้านก็คือสามารถที่จะมีเวลาดูแล ในการซักตลอดจริงๆการซักก็ไม่ได้นานนะครับในแต่ละรอบสามารถเลือก10นาที15นาทีก็ซักเสร็จแล้วปั่นก็ปั่น5นาที10นาทีจริงๆแล้วมันเร็วเพียงแต่ว่าเราจะต้องมาคอยสับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับก็ทำความสะอาดได้ดีแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลามากเพียงแต่ว่าเราต้องมีเวลา
ค่ะ อยู่กับเขา
อยู่บ้านใช่ครับใช่ครับ
ค่ะในเทปนี้ก็ได้รู้แล้วนะคะถึงวิธีการเลือกเครื่องซักผ้าตามการใช้งานของเราเดี๋ยวเราไปต่อกันเทปหน้าเลยเป็นเรื่องของราคาค่ะจะเป็นอย่างไรไปต่อกันที่ EP หน้าค่ะ